สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเวทีใหญ่ครับผม โอ้ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเบิ่งแดดสี่โมงกว่า ป๊าด ก็สิปล่อยประดับให้เพิ่นเฮ็ด จักชั่วโมงหนึ่งครับ ที่มาขึ้นไฟพู้นล่ะห้าโมงบ่ไหว ฮ้อนหลาย บ่แม่นซ้อมใส่สงกรานต์น้อนี่ ฮ้อนหลาย จนบ่มีผู้ใดถ่ายคลิปอะพี่น้องฮ้อน
เอาไปเขาให้เรา
โทรศัพท์ก็บ่สู้คนก็บ่สู้นำ ฮ้อนโพด
เอามาเปิดสาวหน่อยไหม เออเข้าใจ เห็นแต่เขาพูดซื้อ ตาแข็ง ตาแข็ง
เหนียวแดดพี่น้องสภาพ ตั้งแล้วก็ที่ประมาณนี้แหละ พอแดดสี่โมงแลงมันยังหัวได้อยู่ เจอแดดบ่ายสองเข้าไปโอ้ย เสือเปียกหมดแล้วพี่น้อง แต่แดนเซอร์ก็ยัง เงึดครับ ย่างมาโอ้ยพระอ้ายเฮ็ดได้จั่งใดวะซั้น นอนซื่อๆก็ยังร้อนบ่มีหม้องอยู่ ร้อนหลาย จักสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยหน้าที่ครับ นี่ครับ พอแล้วเบิ่งสภาพแต่ละคน แล้วก็ได้กินข้าวกันครับ อีกจักหน่อยย้านได้ ขอบอสปรับปรุงอิหยังหลายหลายอย่างอยู่ครับ เปลี่ยนแปลง การทำงานก่อน เพราะว่า ถ้ามาเฮ็ดแข่งแดดจั่งซี้ทุกมื้อนี่ เด็กน้อยกรอบแท้ ลูกน้องกรอบแท้ ปกติที่เราตั้งบ่ายสามมันก็ส่งงานหกโมงกว่านี่ก็ได้อยู่เดะครับ แต่ถามว่าใจก็อยากมาฮอดก็อยากตั้งเลยครับ ถ้ามัน อั่น พอตั้งได้ อันนี้มันร้อนแบบ ป๊าด ร้อนจั่งใดร้อนจนบ่มีหม้องอยู่เนาะ พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งแดดที่สี่โมง ครึ่ง พู้นล่ะ แดดจั่งใดอุบาทว์อุบาย ตั้งแล้วครับสภาพ ยืนเบิดสภาพแล้วพี่น้อง จากคนผู้ขาวผู้หล่อหน้าทางดังคมพี่น้องเอ้ย ดำเมี่ยม เบิ่งเสื้อเด้อพี่น้องเอ้ย เปียก บ่แม่นอาบน้ำเดะนะ เหี่ยทั้งนั้นนะครับ นี่ไปลี้อยู่หม้องใดมันจั่งสิร่ม จั่งสิเย็น ฮะ อิหยังเกาะ อ๋อ โอเค เจ้าไปเว้าเว้าให้พ่อฟังเขาอีหยัง เจ้าไปเว้าให้พ่อฟังเขาอีหยัง
สาใจยังข้ามดอก เขาไปสอบรถ
เอายังก่อน
ไม่
โอ้อัน
เขาไปสอบรถได้ได้เขา
ที่อันสนเอาให้นั่นน่ะโอ้ย
ผีบ้าแล้วก็จะให้ผีบ้านะ
ฟังเขาว่า
ผีบ้ามีหลายที่นี่เขา
ใกล้ค่าสอบรถเขา
ไปยืมเงินเขาแล้วเขาโทรมาทวง <laughs> บอบอแล้วอาจจะไปบอกให้ความหวังเขาอย่างสักอย่าง
แล้วไปสอบรถเด็กไร เขาเลยโทษไปจ่ายค่ารถให้
โอ้ คือคือไอ้ไหนคือ
ผลค่ารถไปสอบ
ศาสตร์ก็เริ่มมาเปิดครับพี่น้องครับ ศรีสะเกษบ้านเฮาบ่ต้องห่วงครับ เฮ็ดแบบมืออาชีพครับพี่น้อง ย้ายรถออกให้ โสมตั้งบูธก่อนครับบัดนี้ โอ้ได้ทันไทยอัพคลิปมุมสูงก่อนกับใครเนาะก่อนไลฟ์สดที่มา ครับ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พักผ่อนจากบาทก่อนไปเถอะเนี่ย